สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ มื้อนี้ฝนมาหาอีกแล้วจ้ะ ฝนพากินขนมจีนนะจ๊ะ เป็นขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะจ๊ะ เป็นน้ำยาปลาร้านะ <laughs> โอ้ย มือโขกโต๊ะ แล้วก็ฝนได้เป็นขนมจีนที่ซื้อเอานะจ๊ะ เป็นขนมจีนสด 10 บาทละกระปุกนี่ เขาเอิ้นกระเปาะบ่ หรือเขาเอิ้นถ้วยหนึ่งถ้วย <laughs> แล้วก็มีพริกป่นจ้ะ เพราะว่าฝนเฮ็ดบ่เผ็ดนะ ฝนเฮ็ดให้คนที่บ้านทานด้วย แล้วก็มีผักเยอะแยะเลยจ้ะ ผักสวนครัวแหน่ ผักซื้อแหน่นะจ๊ะ ซื้อมีอยู่สามอย่างจ้ะ นอกนั้นสวนครัวหมด เว้าไป <laughs> กลืนน้ำลายไป มาจ้ะ ฝนขออนุญาต นี่เป็นน้ำยาขนมจีนของฝนนะ เหี่ยซะละ ฝนสิใส่ถาดกินเลยนะจ๊ะ เอาไปเลยจ้ะ หนึ่ง <laughs> สามหัว อันนี้เป็นเส้นดีอยู่จ้ะ เส้นสวยอยู่ มาดึงเส้นโซอยู่ ฝนขออนุญาตใส่มือนะ แล้วก็น้ำยาขนมนี่ฝนเทเบิดเลยจ้ะ คักบ่บัดนี้ ถามเจ้าของเลยจ้ะ <laughs> คักบ่ละฝน มันบ่เผ็ดนะจ๊ะ พริกป่น ฝนย้านฝนได้ไหลงท่ง มาจ้า พร้อมแล้ว <laughs> พร้อมที่สิเผ็ดแล่นลงท่งแล้วล่ะ คนให้เข้ากันกัน มื้อนี้ฝนกินโซใต้เลยจ้ะ เป็นแบบอยากคัก อยากแฮงๆ สามหัวละนะ ตีนไก่ฝนเปื่อยๆ เลยจ้ะ ถึงผู้ใดฟันไม่ดีนะ กินได้คือเก่าจ้ะ กินได้ <laughs> มาจ้ะ ฝนซดกันนะ บ่เผ็ดเท่าใดจ้ะ บ่เผ็ดเท่าใด <laughs> มาจ้ะ กินนำฝน หว่านลงไปเลยจ้ะ ถั่วฝักยาว ต้นหอมจ้ะ แล้วก็อิหยังก็ ฝนลืม ใบบัวบก <laughs> ใบแมงลักกับโหระพานะ แล้วก็ผักแพวจ้ะ ผักแพวก็มี ใบพลูคาวก็มีนะจ๊ะ เอิ้นบ่ถืกเพิ่นก็สิท้วงอีกแล้ว แล้วก็แข้ง เด็ดใส่เลยจ้ะ มาแล้วจ้ะ ฝนเอิ้นอีกก่อน แม่ พ่อ พี่ชายนะจ๊ะ พี่สาว คุณป้า คุณน้า คุณอา แล้วก็คุณน้องนะ กินนำฝนเลยจ้ะ ขออนุญาตใส่ตะเกียบส่วนตัว <laughs> มาเด้อ เส้นยืดยาวดีอยู่ ตายแล้ว ม่วนกันจ้ะสัน มาจ้ะ ขนมจีนหมักถั่ว ถั่วฝักยาวเนาะ มันเข้ากันคัก ถั่วงอกจ้ะ ย่านดีดเข้าตา หลบเด้อจ้ะ <laughs> ฝนขอตูดขากัน ตีนไก่นะ ตีนไก่เปื่อยๆ เบิ่ง ฝนตุ๋นจนว่ามันสิบ่เหลือนิ้วแล้ว <laughs> ขออนุญาตด้วยจ้ะ กินเมนูนี้มันต้องคายกระดูก ย่าน ย่าน ย่านดีดใส่ตาจ้ะ โดนๆ ฝนได้กินถั่วงอกเทื่อแซ่บๆ จ้ะ เดี๋ยวเปื้อน พลูคาว ต้องออกเสียงกัน <laughs> มื้อนี้สมุนไพรฝนหลายอย่างนะจ๊ะ ตีกันเบิดละ เอาว่าจากตีนไก่ <laughs> ย่อยค้าง เสียงดูด มื้อนี้เส้นขนมจีนถึกใจอยู่จ้ะ เหนียวนุ่มดีคัก ใบแมงลักจ้ะ ผักอีตู่ ผู้ลางคนสิถามว่าป๊าด สามหัวเบิดอยู่ติ เบิดจ้ะ กินทุกเทื่อก็สองหัวอยู่ เพิ่มมาหัวหนึ่งเนี่ย บ่แม่นเรื่องใหญ่จ้ะ <laughs> ตั้งแต่ฝนบ่ทันได้เฮ็ดคลิปนะจ๊ะ ถ้ามื้อใดฝนเฮ็ดขนมจีนหรือว่าแม่ฝนเฮ็ดขนมจีนนะ ฝนสิบ่ออกจากบ้านเลยจ้ะ หมู่ชวนแบบไปเล่นได้ก็สิบ่ไป <laughs> ฝนสิกินอิ่มแล้วก็เล่นอยู่บ้านจ้ะ หิวก็ตักกินอยู่นั่นล่ะ ขนมจีนบ่เบิด บ่ยอมหนีออกจากบ้าน ไปชวนก็บ่ไป โอ้ แซ่บจ้ะ อยากให้กินนำเด้ ผู้ใดมักเปรี้ยวหวานมันเค็มก็เพิ่มน้ำปลาเอานะจ๊ะเนาะ เมื่อกี้พี่สาวโทรมาจ้ะ <laughs> แต่กิน ขอเวลากินแป๊บนึง ฝนว่าสิเอาหอมแดงที่แม่ซื้อมาไว้นะจ๊ะหอมหัวใหญ่จ้ะ หอมแขก ว่าขึ้นมากินน้ำมันหวานดี แต่ว่าเห็นผักหลายแล้วเลยบ่เอาเลยจ้ะ ผักหลายคักปาดมาก็บ่ได้กินมันดอก โอ้ย หลบทัน <laughs> ถ้าแม่ฝนบ่หลบวันนึงหันแม่นเข้าตาแท้ สุยหูเพิ่นไปปิดนึงเลยจ้ะ หยอก เส้นยาวๆ จีบน้ำใดขั้นเส้นยาวเส้นเดียวนี่อันตรายได้จ้ะ มันสิดีด มันพร้อมที่จะดีดตา <laughs> แม่นฝนกินเผ็ดหรือว่า บักพริกบ่เผ็ดบ่รู้จ้ะ พอทนได้ อันนี้เป็นบักพริกที่แม่เอาให้เลยจ้ะ แม่ฝนนะแม่วิไล ที่ฝนไปอุบลมานะ แม่เอาให้มาหลายจ้ะ กับพี่เพน เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วจ้ะ ฮู้ฮู้แล้ว พอจะใกล้เบิด ตอนบักพริก มันเปื่อยหลายมันร่อนออกเองนะจ๊ะ แม่ย่าฝนยังกินง่าย <laughs> ลื่นปลืดลื่นปลืดเด้อโดด แซ่บจ้ะ โอ้ย ฉ่ำ ตีนสุดท้าย ฝนขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ กินขนมลืมคาว <laughs> กินขนมจีนแซ่บหลายลืมคาวจ้ะ เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฝนมา ลิ้นพันกัน เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝนไปแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้ฝน ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์ให้ฝนนะจ๊ะ ขอบคุณที่กดแชร์ให้นำนะจ๊ะ ขอบคุณที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เลยจ้ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ